สวัสดีค่ะ ชาวราศีธนูทุกท่านนะคะ ทั้งลัคนานะคะดูได้นะคะ ไม่ว่าคุณจะ มีดาวจันทร์ดาวศุกร์นะคะ อยู่ในลัคนาของคุณ แล้วก็ที่ตรงกับราศีธนูนะ ก็ให้ดูควบคู่กันไปแล้วกันค่ะ เพื่อความแม่นยำเนาะ เบื้องต้นในเดือนนี้ก็คือผู้อ่านจะมาพูดคุยเฉพาะในเรื่องของความรักเท่านั้นนะคะ โดยแยกออกมาจาก EP เก่า ซึ่งกำลังวันอะไรเปลี่ยนไปช่วงเวลาที่เรา ไม่ได้ ทำการดูระยะเวลาที่มันต่างกัน มันก็อาจจะมีการ เคลื่อนไหวในเรื่องของไพ่กันบ้าง ก็ให้ยึดเอาแต่สิ่งที่ดีนะคะ ดู คลิปไหนคลิปไหนแล้วเรารู้สึกว่าเราดวงสมพงษ์กับเราดวงสมพงษ์กับคลิปไหนก็ให้ยึดคลิปนั้นนะคะ เป็นไกด์ไลน์ของเรานะคะ อันไหนที่ทำให้เรารู้สึกคิดมากก็ปล่อยมันไปค่ะ ไม่ต้องไปซีเรียสนะคะ เรามาดูเพื่อรับพลังงานบวกร่วมกันดีกว่า เบื้องต้นนะคะ ผู้อ่านก็ได้ไพ่มาแล้วนะคะ ด้านหน้าเลย ไพ่ใบแรกนะคะ ได้ Queen of Pentacles ก็คือราชินีถือเหรียญ แน่นอนราชินีถือเหรียญเขาค่อนข้างเป็นคนที่เหมือนแบบเป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด รอบด้านนะคะ ต้องพูดแบบนี้ มันจะเป็นอะไรที่เหมือนกับว่า ตัวชาวราศีธนูเอง พอมาในเดือน พฤษภาคมเนี้ย ตัวคุณน่ะรู้สึกว่าคุณค่อนข้างมีความมั่นใจในเรื่องของตัวเองค่อนข้างสูง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความมีเสน่ห์ ความน่ารัก ความสวย ความดูดี ความหล่อ ความเท่นะคะ รู้สึกว่าคุณจะกลับมาเหมือนแบบสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองค่อนข้างเก่ง ค่อนข้างดีเลย มันทำให้คนรอบข้างของคุณเนี่ยรู้สึกประทับใจ รู้สึกเห็นและรู้สึกชื่นชมและชื่นชอบเนาะ อันนี้มันเป็นอารมณ์ทั่วไปสำหรับความรู้สึก ของ ชาวราศีธนูในเดือนพฤษภาคมค่ะ ทีนี้เราจะมาเริ่มกันด้วยคนที่มีคู่กันนะคะ การที่เรามีคู่ครองแล้วนะคะ มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกนะเพื่อนๆ เพราะว่าผู้อ่านมองว่าตัวเราอ่ะยิ่งเรามีแฟน มีสามีภรรยาแล้วอ่ะ อย่างแรกเลยที่เราจะต้องดูแลอย่างอื่นก่อนเหนือสิ่งอื่นใดเลยเนี่ย มันคือความ บุคลิกภาพของเรา มันคือบุคลิกภาพของเรา มันคือหน้าตาของเรา มันคือรูปลักษณ์ภายนอก บางคนมองว่าไม่ได้สนใจนะ รูปลักษณ์ภายนอก ถ้าเขาจะรักเรา เขาก็คงจะรักเราแบบนี้แหละ แต่บางทีอ่ะ ใช่ เมื่อก่อนแรกๆ เวลารัก อะไรมันก็ย่อมสวยงาม น้ำต้มผักขมยังว่าหวาน เพื่อนๆเคยได้ยินใช่ไหม แต่พอเราแต่งงานไปแล้ว เราอยู่กับเขาไปแล้วนะคะ บางครั้งเนี่ย เราก็ต้อง รู้จักมองว่า ความคุ้นเคยความเคยชินที่เราเคยทำนะคะบางสิ่งบางอย่างมันอาจจะไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะใช้งานแบบนั้นไปได้เรื่อยๆนะเราต้องรู้สึกพัฒนาตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าชาวราศีธนูในเดือนพฤษภาคมเนี่ยตัวคุณน่ะ เริ่มที่จะหันมารักตัวเองหันมาใส่ใจในเรื่องบุคลิกภาพของตัวเองหันมาเช่นอยากออกกำลังกายอยากเสริมสวยอยากเข้าร้านเสริมสวยอยากเข้าฟิตเนสนะคะอยากไปวิ่งไปจ็อกกิ้งไปคือเพื่อทำให้ตัวเองดูดีแม้กระทั่งบางคนนะเปลี่ยนในเรื่องของการแต่งกายนะจากที่ไม่เคยเดินห้างเลยเดินซื้อเสื้อผ้าเลยคุณก็เริ่มที่จะไปดูแลตัวเองทางด้านนี้มากขึ้นเพื่อที่จะให้คนรักของเราหรือคนรอบข้างของเราเนี่ยรู้สึกประทับใจรู้สึกชื่นชมและอยากเข้าหามากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะก็คือเป็นตัวตนของ ชาวราศี ธนูมันเป็นเรื่องความรู้สึกนะเพื่อนๆหมายถึงว่าช่วงณเวลาตอนนี้มันก็จะคุมระหว่างประมาณเดือน2เดือนแหละความรู้สึกประมาณนี้ก็จะอยู่กับเราไม่นานมันเป็นช่วงสภาวะอารมณ์ของเรามันเปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะเพื่อนๆก็ไม่ต้องไปคิดมากอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอในเรื่องของความรักแล้วอ่ะเหมือนคุณมองว่า คุณอยากให้แฟนคุณอ่ะหันมาใส่ใจหันมารักหันมาดูแลปรารถนาดีเหมือนเมื่อก่อนเพราะว่าคุณมองว่าแฟนคุณอาจจะทำงานหนักจนเกินไปจนไม่มีเวลามองหรือไม่มีเวลาใส่ใจคุณหรือแฟนคุณอาจจะกลัวว่า เกรงว่าตัวคุณอาจจะไม่สวยอาจจะไม่หล่อจะทำให้เขาเบื่อคุณก็เลยกลับมาพัฒนาตัวเองเพื่อให้แฟนของคุณเนี่ยหันมาใส่ใจหันมามองหันมาชื่นชมหันมาให้เกียรตินะคะพาเราไปโน่นไปนี่ด้วยกันช้อปปิ้งเดินด้วยกันอย่างภาคภูมิใจนะคะมันเป็นเหมือนความรู้สึกชาวราศีธนูอยากทำให้แฟนตัวเองประทับใจก็เป็นไปได้เช่นกันนะความรู้สึกแบบนี้บางคนนะได้โชคได้ลาภจากแฟนก็เลยได้มีเงินก้อนนี้นะคะได้มาพัฒนาบุคลิกตัวเองให้สมกับที่แฟนหรือคนรักของคุณได้มอบให้นะคะก็เป็นสิ่งตอบแทนคืนให้เขาอะไรประมาณนี้บางคนมองว่า ตอบแทนยังไงก็หมายความว่าเราพัฒนาตัวเองเพื่อวันหนึ่งเวลาเราเดินกับแฟนของเราเราเดินกับสามีภรรยาของเราเราอยากให้คนอื่นชื่นชมว่าแฟนหรือสามีภรรยาเราเนี่ย มีแฟนมีอะไรสวยน่ารักหล่อจังเลยจากที่เมื่อก่อนอาจจะไม่ค่อยใส่ใจทำให้คนอื่นดูถูกอะไรก็ประมาณนี้คุณมีอารมณ์ที่แบบคิด ในเรื่องเล็กๆน้อยๆคุณไม่มองข้ามเหมือนเมื่อก่อน เมื่อก่อนคุณอาจจะมองข้าม แต่พอมาถึงเดือนนี้คุณไม่มองข้าม คุณเริ่มจะหันมารักตัวเองนะคะ เพื่อให้แฟนของคุณรู้สึกภูมิใจนะคะ ประมาณนี้ บางคนนะ ก็อาจจะเหมือนแบบว่าอยากให้ลูกภูมิใจก็เป็นไปได้นะ บางทีลูกคุณโตเป็นหนุ่มเป็นสาวหมดละ ก็อายุประมาณสักวัยรุ่น 20 ต้นๆ 30 อะไรประมาณนี้ ตัวคุณก็เลยเหมือนว่าอยากอยู่เป็นเพื่อนลูก อยากแต่งตัวเป็นเพื่อนลูก ยังอยากเฟี้ยว อยาก อะไรกับลูกอยู่อ่ะ คือเหมือนแบบมันไม่อยากแก่เกินกว่าลูก เพราะเรามองว่า ตัวคุณน่ะ ขออภัยค่ะเพื่อนๆ ตัวคุณเองมองว่าคุณยังอยากที่จะดูดีในสายตาลูก ดูดีในสายตาเวลาเพื่อนของลูกมาที่บ้านนะคะ ไม่อยากให้ลูกตัวเองรู้สึกเหมือนแบบว่า ทำไมแม่ไม่แต่งตัวเลยอะไรเงี้ย บางทีลูกคุณก็ชอบ ตัวคุณเองก็ยังอยากให้ลูกและเพื่อนของลูกชื่นชมคุณนะคะ คุณก็เลยมีอาการที่เหมือนแบบอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองบ้าง อะไรก็เป็นไปได้นะ มันเป็นความรู้สึกนึกคิดนะสำหรับชาวราศีธนูเนาะ ในเรื่องของความรักนะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณเองอาจจะอยู่ไกลครอบครัวนะคะ หรือตัวลูกหรือว่าตัวสามีภรรยาของคุณอาจจะอยู่ไกล คุณก็เลยเริ่มหากิจกรรมทำจะได้ไม่เหงา จะได้ไม่เบื่ออะไรประมาณนี้ค่ะ ความรักค่อนข้างอยู่ไกลเนาะ ขออภัยค่ะเพื่อนๆ แป๊บนึงขอดื่มน้ำแป๊บนึง ดึกแล้วเริ่มง่วงนอน เริ่มหาวนอน <laughs> 2 ครั้งแล้วที่หาว ขออภัยมากๆค่ะ ก็พอมาตำแหน่งที่2เรามาพูดตำแหน่งที่2กัน ได้ Page of Pentacles นั่นหมายความว่าบางคนวางแผนจะมีลูก มันเป็นไพ่เด็กถือเหรียญ ผู้อ่านมองว่าชาวราศีธนูเนี่ย ในช่วงของความรู้สึกของคุณกับสามีเป็นไปได้นะ ตัวคุณวางแผนจะมีลูก หรือบางคนมีลูกอยู่แล้ว วางแผนที่จะทำนู่นทำนี่นะคะ สร้างสิ่งสวยๆงามๆในห้องให้ลูกก็เป็นไปได้ แล้วเด็ก ลูกของคุณนะคะ หากลูกของคุณ คุณตั้งครรภ์ณปัจจุบันนี้ หรือคุณกำลังจะตั้งครรภ์ หรือบางท่านอาจจะกำลังจะคลอดนะคะ ผู้อ่านมองว่าคุณค่อนข้างโชคดีในเรื่องของบุตรมากๆ เขาจะเป็นอภิชาติบุตรให้คุณมากๆเลยนะคะ เขาจะเป็นคนที่โตมาจะเป็นคนที่เลี้ยงดูคุณยันแก่เฒ่าจะไม่ทิ้งคุณไปไหนนะคะ และเป็นเด็กที่ค่อนข้างให้โชคให้ลาภนะคะ บวกกับตัวคุณ ช่วงเวลาที่คุณตั้งครรภ์ ช่วงเวลาที่คุณแม้กระทั่งคุณคิดว่าคุณจะท้องนะคะ หรือช่วงเวลาที่คุณกำลังท้องอยู่เนี่ย ผู้อ่านมองว่าคุณน่าจะได้โชคได้ลาภบ้างนะคะ จากลูกของคุณอะไรอย่างเงี้ย ก็เป็นไปได้เช่นกันนะ คุณวางแผนจะมีลูก ซึ่งลูกของคุณบอกเลยว่าเป็นเด็ก ถ้าคลอดมาเป็นเด็กที่เลี้ยงง่าย เป็นเด็กที่ไม่งอแง เป็นคนที่เหมือนกับว่า ไม่ว่าคุณจะ มีเวลาไม่มีเวลาดูแลเขาก็จะอยู่นิ่งๆอ่ะคอยคุณมาดูแลอย่างนั้นแหละเขาจะไม่งอแงกลางคืนก็จะไม่งอแงคุณจะมีเวลาได้หลับได้นอนแน่นอนนะคะบางทีก็อาจจะคุณอาจจะเครียดไปบ้างอะไรไปบ้างนะคะก็ไม่อยากให้ซีเรียสมากมายนะคะช่วงเวลาหรือบางคนแฟนอาจจะอยู่ไกลไม่ได้อยู่ด้วยกันบางคนอาจจะต้องไปรับงานที่ใหม่ไปทำโปรเจกต์ที่ใหม่นะคะอาจจะได้ไปเลื่อนรับตำแหน่งที่ใหม่ไปรับโอกาสใหม่ๆแฟนของคุณนะคุณก็เลยค่อนข้างเครียดบางคนก็เหมือนแบบคิดถึงคนรักนะคะคิดถึงการที่เคยอยู่ด้วยกันบางทีคุณรู้สึกห่างกันนะชาวราศีธนูก็ มันก็ยากนะบางทีแฟนเราทำงานที่นึงแล้วเราต้องรอเขาอยู่ที่บ้านกว่าเขาจะได้มาหาเราทีนึงก็อาจจะเป็นสัปดาห์นึงทีนึงอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องใช้ความอดทนในการ รอกันและกันหน่อยนะคะมันก็ไม่น่าจะมีอะไรมากนะคะด้วยความที่แฟนคุณค่อนข้างจะเป็นคนที่ค่อนข้าง ชอบการเดินทางไปทำงานชอบที่จะอาจจะไม่ชอบก็ได้แต่ด้วยความที่หน้าที่เขาอาจจะต้องได้ไปทำงานโปรเจกต์ใหม่ๆแถวแถบทะเลหรือไปทำอะไรที่เกี่ยวกับบางคนทำในเรื่องการขนส่งชิปปิ้งต้องเดินทางบ่อยทำงานทางทัวร์ทางอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเหมือนกับว่าตัวคุณก็เลยเหมือนแบบ ค่อนข้างที่จะห่างไกลแฟนและเคยทำให้เหงาคิดถึงแฟนคิดถึงครอบครัวคิดถึงคนรักอะไรประมาณนี้ค่ะด้วยความที่ห่างไกลกันก็เป็นไปได้เช่นกันนะสำหรับคนที่มีคู่เนาะอะไรเงี้ยค่ะทีนี้เรามาดูในส่วนของรอบด้านบ้างนะคะรอบด้านตัวคุณเองกับครอบครัวของคุณนะคุณกับแฟนมองหาโอกาสนะในช่องทางทำมาหากินในช่องทางที่ทำเงินต่อนะคะแล้วคุณมีสิทธิ์ประสบความสำเร็จนะคนที่มีคู่นะคะความรักของคุณแน่นแฟ้นมากขึ้นภรรยาของคุณหรือคนรักของคุณนะ น่าจะส่งเสริมคุณในเรื่องของบุญบารมีนะคะยิ่งอยู่ด้วยกันยิ่งสร้างฐานะยิ่งทำให้ครอบครัวของคุณนะคะ ยิ่งหนุนขึ้นไปอีกในเรื่องของการเงินและการงานนะคะเหมือนคุณทั้งคู่เป็นคนที่มีเสน่ห์ไม่ว่าคุณจะไปคุยงานที่ไหนจะไปดีลธุรกิจ กับใครคุณค่อนข้างประสบความสำเร็จปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างคุณแก้ไขอยู่นะคะคุณใช้ความรู้ความสามารถรอบตัวของคุณนะคะแก้ไขสถานการณ์นะคะ ลูกน้องบริวารทุกคนก็ฟังคุณหมดเลยนะค่อนข้างที่จะดีอยู่นะชาวราศี ธนูนะคะคุณค่อนข้างเก่งอ่ะบางคนได้รับตำแหน่งงานใหม่ๆนะเนี่ยรู้สึกว่าคุณจะได้ไปรับตำแหน่งงานใหม่ก็เลยอาจจะเป็นการที่ค่อนข้างห่างไกลจากคนรักตัวเองก็เป็นไปได้นะด้วยความที่คุณเป็นคนเก่งอ่ะเก่งเรื่องการเงินการบริหารเงินบริหารงานบริหารตัวเองอ่ะคุณเก่งหมดเลยรอบด้านอ่ะแล้วคุณมีเสน่ห์ทำให้องค์กรของคุณค่อนข้างให้ความเชื่อมั่นมันเลยต้องมีการห่างกันกับแฟนนะคะมันก็เลยต้องมีการเกิดความคิดถึงกันบ้างก็เป็นเรื่องปกติเนาะ ก็โอเคค่ะสำหรับความสัมพันธ์คนมีคู่เนาะ ทีนี้เรามาดูของความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ผู้อ่านมองว่า ตัวคุณอาจจะค่อนข้างเครียดอยู่ช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นเพราะว่า ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีในเรื่องของการเงินมาเกี่ยวข้องด้วยหรือเปล่านะ เพราะตัวคุณได้ Page of Pentacles นะคะ อาจจะคนรักของคุณนะคะ บางคนอาจจะอยู่ไกล บางคนอาจจะเหมือนเมื่อก่อนคุณอาจจะเคยได้รับการสนับสนุนจากแฟนนะคะ ในเรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆ ค่าบ้าน ค่ารถ ค่ากิน แต่ช่วงหลังๆมันอาจจะค่อนข้างเครียดอย่างตัวเขาเองอาจจะต้องได้รับผิดชอบงานมากขึ้น หรืออาจจะเหมือนแบบความสัมพันธ์อาจจะเหมือนค่อนข้างห่างไกลกันไปแล้วมันเกิดความเหมือนแบบเขาเรียกว่ายังไงอะ มันไม่ค่อยได้พูดคุยกัน มันทำให้ตัวเขาเหมือนแบบว่าค่อนข้างคิดมาก ค่อนข้างที่จะเหมือนแบบไม่แน่ใจว่าตัวคุณเนี่ยยังมั่นคงในความรักต่อเขาหรือเปล่า บางทีเขาอาจจะมองว่าเอ๊ะ ตัวชาวราศีธนูเนี่ยแบบจริงใจกับเขาไหม เขาค่อนข้างที่จะเครียด เขาค่อนข้างที่จะคิดมาก มันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันอาจจะหยุดชะงักนะคะ ในอนาคตข้างหน้าเนี่ยตัวเขากับคุณค่อนข้างที่จะเครียดด้วยกันทั้งคู่นะ ไม่แน่ใจว่าในเวหรือแนวทางไหนที่คุณจะไปด้วยกันมันเหมือนจะเดินจากกันนะจบความสัมพันธ์นะคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคืออันนี้มันเหมือนแบบการเดินไปหาอนาคตใหม่ๆ การที่ยอมทิ้งความรัก อันนี้มันเป็นการจบสัมพันธ์ แล้วก็มันค่อนข้างเครียดนะชาวราศีธนูนะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะในอนาคตนะคือมันค่อนข้างที่จะไพ่มันออกมาค่อนข้างเด่นชัดนะคะเพื่อนๆตัวคุณเองนะคะ มองว่า อาจจะหนึ่งอาจจะด้วยตัวชาวราศีธนูเป็นคนที่มีเสน่ห์ตัวคุณน่ะเลยอาจจะทำให้แฟนคนรักของคุณที่อยู่ไกลคุณอยู่แล้วมันขาดความเชื่อมั่นในตัวคุณนะคะ หากคุณมองว่าคุณรักเขานะคะ คุณต้องการที่จะยังมีความสัมพันธ์แบบนี้อยู่นะคะ ผู้อ่านมองว่าตัวคุณอาจจะต้อง ทำการ พูดคุยกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่าคิดว่าตัวเขายังรักคุณนะ คุณเอาความรักในครั้งนี้อยู่นะสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ค่อยชัดเจนความสัมพันธ์คลุมเครือ คุณได้ไพ่ The Strength น่ะเป็นไพ่ใบสรุปนั่นหมายความว่าตัวคุณเองอ่ะค่อนข้างที่จะเอาเขาอยู่อ่ะเขาค่อนข้างอยู่ภายใต้อำนาจคุณนะ แต่บางครั้งมันอาจจะขาดการสื่อสารขาดการติดต่อกันไปบ้าง ด้วยความที่สถานการณ์ต่างๆ ตัวคุณและตัวเขาอาจจะไม่ค่อยมีเวลาได้มาเจอกัน ไม่ค่อยได้มีเวลามาหากันมันเลยทำให้ตัวคุณและเขาเนี่ยห่างความสัมพันธ์นั้นไปนะคะ ก็เลยอยากอาจจะมีการปรับการพูดคุยกันใหม่นะคะ ให้มีความมั่นใจในเรื่องของความรักของกันและกันมากขึ้นอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้เช่นกันนะชาวราศีธนูนะคะ เบื้องต้นเนี่ยไพ่มันออกมาเป็นไพ่ดาบนะคะ แน่นอนไพ่ดาบ3ใบมันเป็นอุปสรรคในเรื่องของความรักนะคะ ยิ่งมีเรื่องการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องแน่นอนมันค่อนข้างเซนซิทีฟเพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นผู้อ่านมองว่าอาจจะต้องมีการพูดคุยและเคลียร์ปัญหากันอย่างชัดเจน เพราะมันมีการเดินจากกัน มันมีการจบความสัมพันธ์ มันมีเรื่องเงินเข้ามาเกี่ยวข้อง และมันมีในเรื่องของความรู้สึกนึกคิดที่ ไม่ลงรอยกัน ไม่ลงตัวกันอะไรประมาณนี้ค่ะ มีความขัดแย้งกัน เพราะฉะนั้นอาจจะต้องมีการพูดคุยกันใหม่นะคะ ตัวคุณเองชาวราศีธนูคุณค่อนข้างเป็นคนที่มีความมั่นใจในตัวเอง เพราะฉะนั้นแต่บางทีผู้อ่านก็มองว่าการที่เรามั่นใจตัวเองมันก็ดี แต่บางครั้งเราอาจจะต้องมีการลดละยอมระหว่างครึ่งทางกับเขาบ้าง ลองมีการพูดคุยกันดูนะคะ อาจจะหาทางออกไปด้วยกันได้ดีก็ได้นะคะเนาะสำหรับความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนก็จะประมาณนี้ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของ คนโสดกันบ้างนะคะ รู้สึกว่าคนโสดเนี่ยของคุณ ชาวราศีธนูคุณค่อนข้างจะมุ่งหน้าไปเรื่องของการทำงานทำเงินมากกว่านะ เพราะว่าคุณมองว่าคุณมีเสน่ห์อยู่แล้ว คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ ค่อนข้างหลายคน เดินหน้าเข้าหาคุณเลยนะเนี่ย ทั้งไพ่ The Empress นะคะ ทั้งไพ่7ถ้วย ทั้งไพ่ The Strength นั่นหมายความว่าชาวราศีธนู คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์ คุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนทำงานเก่ง บริหารงาน บริหารชีวิต บริหารตารางเวลาตัวเองค่อนข้างเก่ง เพราะคุณได้ไพ่ Queen of Pentacles นะคะ ตัวคุณเลยมองว่าการที่คุณอยู่โสดมันก็ยังดีกว่าการที่คุณไปมีใคร เพราะถ้ามีใครขึ้นมาวันหนึ่งเลิกลากันไปในอนาคตข้างหน้าคุณก็ต้องมานั่งเครียดมานั่งซีเรียสมานั่งอกหักแบบเนี้ย เหมือนชาวราศีธนูก็ยังมองว่าชีวิตของคุณปัจจุบันเนี้ยก็อยู่ได้ด้วยตัวเองอยู่แล้วนะคะ ปกติคุณหาความสุขด้วยตัวเอง ค่อนข้างที่จะมองความสัมพันธ์ไปในแบบที่ ยังไม่ถึงกับว่าต้อง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ต้องมีความมั่นคงมากมาย เพราะเหมือนคุณมองว่ากำลังสร้างความมั่นคงให้ตัวเองอยู่ ยังอยากสร้างฐานะให้ตัวเอง ยังอยากมีความสุขกับชีวิตที่อิสระแบบนี้ ยังมีความรู้สึกที่ว่าตัวคุณเองน่ะ สามารถทำงานได้ยังเก่งนะคะ คุณเลยมุ่งมั่นในเรื่องของการงาน เรื่องตำแหน่ง เรื่องกิจการธุรกิจของคุณมากกว่า บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งไปที่อื่น บางคนอาจจะเพิ่งได้รับการสนับสนุนจากหัวหน้า คุณก็เลยไม่อยากที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความรักจนเกินไป เลยทำให้คุณเนี่ยมุ่งหน้าอย่างเดียวเลยนะคะ ที่จะเดินหน้าที่จะทำงาน แต่อีกในหนึ่งคุณก็จะเจอคนที่เขาเข้ามาในชีวิตคุณอยู่แล้วนะ ชาวราศีธนู คุณจะเจอคนที่เขามีอารมณ์ที่ค่อนข้างเหมือนแบบ เขาเรียกว่าไงไฟอ่ะ เขาจะไฟเอาคุณให้ได้อ่ะ ยังไงเขารักคุณเขาชอบคุณอ่ะ เขาเป็นคนค่อนข้างมีความเชื่อมั่นในตัวเอง เมื่อไหร่ที่เขารู้สึกชอบคุณแล้ว รู้สึกถูกใจคุณแล้ว เขาจะมุ่งหน้าไปหาคุณอย่างเดียวเลยนะ ชาวราศีธนู เนี่ยคุณเขาตัวเขาอ่ะ ได้ไพ่อัศวินถือดาบ แล้วก็ได้ไพ่ สองดาบนั่นหมายความว่าตัวเขาเองรู้สึกชอบคุณมากๆอ่ะรู้สึกคิดถึงคุณมากๆอ่ะนะคะ ผู้อ่านมองว่าคนโสดเนี่ยมีสิทธินะที่จะเจอคนที่แบบว่าพุ่งเหลาแบบพุ่งจีบเลยอ่ะอาจจะไม่ตั้งตัวก็ได้ตัวคุณอาจจะต้องเหมือนแบบ เจอคนแบบนี้แหละเพราะคุณค่อนข้างเป็นคนเป็นธาตุไฟนะคะค่อนข้างเป็นคนใจแข็งค่อนข้างเป็นคนใจเด็ดเดี่ยวเพราะฉะนั้นเนี่ยหากคุณเจอหนุ่มดาบแบบนี้คุณจะค่อนข้างที่จะแบบ เจอคนที่เขาเรียกว่าคู่สมพงษ์เจอคู่ที่เป็นศีลเสมอกันนะชาวราศีธนูสำหรับคนโสดเดือนนี้ก็คิดว่าน่าจะเจอคนที่พุ่งหาคุณเลยโดยที่ไม่ต้องรีรอให้คุณเข้าหาตัวคุณมีเสน่ห์มีคนเข้าหาอยู่แล้วนะคะแล้วก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ด้วยนะน่าจะรุ่นรุ่นเดียวกันกับคุณหรือบวกลบอายุไม่เกิน5ปีคุณจะเจอคนแบบนี้แล้วถึงแม้เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างดูดุดูเก่งดูเกรี้ยวกราดแต่เอาจริงๆแล้วนะเขาหลงเสน่ห์คุณมากๆเขาพร้อมจะยอมเป็นของคุณเลยนะเขาพร้อมที่จะเหมือนแบบให้คุณ control เขาอะให้คุณดูแลเขาได้เลยอะทุกสิ่งทุกอย่างอะแล้วเขาค่อนข้างที่จะมีงานที่มั่นคงด้วยนะเพราะคุณเป็น Empress อะ คนที่ทำให้ธนูเป็น Empress ได้นั่นหมายความว่าเขาค่อนข้างเป็นคนที่ทำงานเก่งหาเงินเก่งมีงานที่มั่นคงอยู่แล้วถึงทำให้คุณเป็น Queen of Pentacles แล้วก็เป็น The Empress อยู่ข้างๆ2อันนี้ได้เนาะก็ยังไงก็ผู้อ่านก็ขอแสดงความดีใจด้วยสำหรับคนรักคู่ครองที่สมหวังนะคะอันไหนที่เป็นแนวทางดีๆก็อยากให้เพื่อนๆพี่ๆนะคะรับลองไปพิจารณาดูแต่ว่าอันไหนที่มันเป็นสิ่งไม่ดีเรามีชีวิตที่ดีอยู่แล้วเรามีความสุขที่ สุขล้นเหลืออยู่แล้วนะคะก็ให้ทิ้งความทุกข์นั้นไปไม่ต้องฟังที่เจ้าพูดนะคะก็ให้มันข้ามไปซะกับจุดนั้นหรือว่าปิดวิดีโอนี้ไปเลยไม่ต้องดูก็ได้นะคะเพื่อความสุขและความจรรโลงใจของเพื่อนๆนะสำหรับคืนนี้ก็รบกวนฝากกดติดตามฝากกด Subscribe นะคะแล้วก็ขอลากันไปก่อนนะคะ Good night นะคะสำหรับคืนนี้สวัสดีค่ะ